สวัสดีครับ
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 โอ้โหเจอเรา4คนนะครับนี่เราเปลี่ยนหน้ากันมาเรื่อยๆ
ครับ
ครับผม
นะครับแต่ว่าวันนี้เดี๋ยวก่อนสองคนนี้ยังไม่รู้อะไรซะแล้ว
อืม
ทำไมครับ
อะไรฮะ
โธ่นี่พี่มีขุนพล
ครับ
มา
รับรองว่าพร้อม
ฮะ
ครับพี่
อ่า
แล้วเข้ารายการก่อน
อ่ะ
นะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ
ครับผม
Leo War Room by Siamsport
ครับผม
นะครับ Leo รวมทัพบัฟมัน
อ่ะ
ลีโอรวมกันมันกว่า
ลีโอรวมกันมันกว่า เฮ้ย
นี่เราโหนี่ซ้อมกันมาเลยนะซ้อมกัน
นะฮะ
อ่า
มาเลย
เหมือนที่ซ้อมกันมานะฮะ
มา
ครับผม
ลาละ
ยังเพิ่งอีก
ยัง
ยังครับเพิ่งมาฮะ
วันนี้เราคุยกันเรื่องอะไรเนี่ยวันนี้มีแนะนำก่อน
อ่ะ
นะครับ
คุณ
แนะนำฝั่งทางนู้นก่อน
ก็ลูกหมีทีมนี่ผมตั้งให้เลย
จริงเหรอ
ลูกหมี
ผมเป็นหมีตัวใหญ่หน่อย
ดี ดีดี
ไอ้นี่พ่อหมี
ดี ดีกว่าหมานิดนึงฮะ
อ้าวเรียบร้อยดิ
เป็นไงล่ะ
ฮะ
เอ้ยแต่ไม่ใช่เรา
เรา
เอ้ยหรือว่ามันหมายถึงเราวะ
ไม่ ได้หมายถึงใคร
มันไม่
อ๋อ
อย่างน้อยมันไม่ได้ผมแน่
ของเราที่สัตว์ปีกของเราสัตว์ปีกไม่ใช่หมาแน่นอน
เออ
เออ
นะก็มีเป็ดมีไก่
นะ
ครับผม
อ่า
มันรอโดนเชือดเลยนี่หว่า
เออ
โอเค
นะอ่ะก็มีคุณเปริเม่
ครับ
อ่า
นะครับกฤษดาสมัญญา
ครับ
ครับ
นะคุณโคเบน
ครับ
ครับผม
ฮะ
ตกลงต้องอ่านโคเบน
โคเว่นก็ได้
โคเว่นก็ได้
ครับ
เคิร์กไง
โจเว่นก็ได้
เคิร์กไง
แล้วแต่จะ
เฮิร์ตอะ
เคิร์กเคิร์กไง
เรียกเลย
เฮ้ย
เคิร์คโคเบน
เคิร์ดเลยนะเว้ยเฮ้ย
ไม่ใช่
ยอมเหรอวะโบ๊ท
ไม่ใช่
เออ
ยอมเหรอคุณหนุ่มสมศักดิ์แย้มสุขเสรีนะครับ
นะ ครับผม
อ่านแบบภาษาสเปน
อืม
ตัวเจก็เสียงจะ
โคเบน
โคเว่น
คอละครังนิดหนึ่ง
ขอระคัง
โคเว่น
ขากๆหน่อย
ไม่จริงๆอยากให้อ่านว่าอะไร
อะไรเงี้ย
ถุยได้เลยหนุ่ม
อยากให้อ่าน <laughs> อยากให้อ่านว่าอะไรอ่านว่าโคเว่นดีกว่า
โคเว่น
นะครับโคเว่นดีกว่าเพราะว่า
อ่า
อ๋อ
โคเบนอาจจะออกเสียงยากแล้วมันอาจจะทำให้ คนไทยไม่ค่อยเข้าใจเอ๊ะทำไมตัว B ไปออกใบไม้วะอะไรเงี้ย
แต่จริงๆก็เป็นเขาเรียกอูเบ้ใช่ไหม
ใช่ใช่ตัว
ถ้าตัววีภาษาสเปน
V ภาษาสเปนเรียกว่าตัวอู
อ่า
อ่า
เบ้
อ๋อกลัวคนไทย
มันจะออกเป็นตัวบอใบไม้แต่ว่า
อืม
ศัพท์บางศัพท์บางคำมันก็ไม่ได้ออกเป็นบอใบไม้เสมอไป
ไม่ต้องขนาดนั้นใช่ไหมอืม
บางทีมันก็วอแหวน
กลัวคนไทยสับสน
ก็เป็น
อ่า
ว่าตัว
ความรู้ใหม่ไป
V แล้วมันจะไปออกบอใบไม้ได้ไง
ครับ อืม
แล้วตัว J ไม่แปลกใจว่าไม่ออกโคได้ไง
ไม่ไงพี่ ก็โคเซ่
อืม
มีอะไรตัวเจคนสเปนน่ะ
ส่วนใหญ่ก็จะออก
เออ
มันจะรู้
เสียง
ขอละครัง
ไงพี่
เป็นคอระฆัง
เลยแหละ
ควรมาต้าเงี้ยมันรู้อยู่แล้วว่าอ๋อตัวเจคือคอละครัง
เออ
อ้าวแต่วาเลนเซียมันก็อ่านวาเลนเซียนะถูกไหม
เคซุสอะไรพวกนี้
เออ
หนุ่มมาเอาชัดเจนไปเลย
ฮะ
เออ
ถ้าเอาสเปนก็ไปเลยไปทางก็โคเบน
เออ อ่า
หรือถ้าอ่านอังกฤษก็โจเว่น
ไม่ไงมันมีบางคนอ่านว่าโคบานไง ผมก็เลยว่าเอาโคเว่นดีกว่า
อ๋อ
จบไป
เฮ้ยโคบานก็ดูดีนะ
อะไรประมาณนี้
เออก็ดู
กลายเป็นคนเลี้ยงวัวไป
โคบานก็ดู
อ่า
นะฮะ
เฮ้ยโจเว่นนี่ใครวะ
เฮ้ยพี่อย่าเลียนแบบดิ
แล้วก็อูเตโลนะครับอูเตโลนะครับ
อ่า ครับผม
ธนุษโรดแสงรอด
ครับ
นะ
อ่า
แล้วก็ผมตังกุยนะครับ
อ่า
ครับ
วันนี้ก็มาในชุดเนี่ยเห็นไหม
เปรูเหรอ
เปรูจาป่ะฮะ
เปรู
เปรูเฉยๆเปรูจานอันจุงวาละ
เอาเปรูเฉยๆนะ
แล้วก็เหมือน
นะ
อ่ะ
นางงามด้วยใช่ไหม
อ่า
เออว่ะ
เออได้นะ
พี่
นะ
ชายงาม
นาง นางงามมิตรภาพอะครับเนี่ย
เอ้ยแต่มันเอาสีแดงมาคาด
เอามันใช้ได้
แต่วันนี้
ก็เปรูได้เลยนะ
ใช้ได้ได้
ถ้าเปรูไงเออ
เราไม่ได้มาพูดถึงเปรูนะ
ไม่มีเลย
เออเปรู
อ่า
ไม่มี
เขายังไม่
ยังไม่ถึงคิว
ยังไม่ถึง
ถึงคิวใช่
อ่า
คิว
เปรูไอตอนที่เราอัดเนี่ยมันยังไม่ถึงคิว
ใช่
ใช่
แต่ว่าจริงๆเนี่ยไอคู่ที่เราจะพูดเนี่ยมันคือเลยเปรูไปแล้วถูกป่ะเพราะเปรู
อ่า ใช่
ใช่
มันต้องอยู่กลุ่มฝรั่งเศสใช่ป่ะ
ใช่ครับ
อืม
ใช่
แต่นี่เราคุยคู่บราซิลสวิตเซอร์แลนด์แล้วก็เยอรมันกับเม็กซิโก
อืม
ก็นู่นอ่ะ
นะลีโอรวมทัพบัตมัน
ลีโอรวมกันมันกว่า
ลีโอรวมกันมันกว่าเฮ้
ไม่มีเหตุผลเลยพี่
พี่
ไม่มันคึกคืนดีนะ
เขาบอก ก็คือ
เออ
ดี
เออ
ก็
เหมือนกัน
คึกคืนดีโอเค
คือเขามีอันนี้ไว้ทำไมเนี่ย
เอาไว้ตีกันไง
ฟาดกันไงพี่
พี่โทษ
ไม่ไม่
เมื่อกี้ผิดคิว
ไม่
ผิดคิว
อันนี้เบานะพี่
ฮะ
ถ้าเป็นเต็กบางจากเนี่ยบางที
อันนี้เบา
ทำไม
ฟาดแว่นเว่นหลุดเลยนะ
เออจริง
จริงเหรอเอ็งมันฟาดไม่
คุมอารมณ์ไม่อยู่นะคุมไม่อยู่ไง
คุมอารมณ์ไม่อยู่ไง
อ่ะมางั้นเรามารวมพลัง
ทีมเดียวกันบอส
เอาเหรอพี่โอ
เออ
ทีมเดียวกัน
เคโทษฮะ
วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะ พี่กับโบ๊ทก็ต้องเป็น
เป็นไรพี่เยอรมันเหรอ
ก็ต้องเลือกทีมฝั่งหนึ่ง
เลือก
อ่า
นี่ก็ต้องเลือกทีมฝั่งหนึ่ง
ถูก
ครับ
ครับ
อะไรครับมีอะไรครับ
มีคนส่งกาแฟ
<laughs> อ่ะโอเค
อ่ะต่อ
จริงๆมันมีคู่คอสตาริกาเซอร์เบีย
อ่า
อืม
คู่นี้เราไม่ทะเลาะกัน
ก็คือข้ามข้าม
เราไม่ทะเลาะกัน
คู่นี้ไม่
มา
ข้ามไป
ทะเลาะกัน ข้ามไป
มาเจอคู่ใหญ่ดีกว่า
เราจะทะเลาะกันในเรื่องที่มัน อะไรนะ
เยอรมันใหญ่ๆ
ใหญ่ๆหน่อย
เออ
หน่อยใหญ่ๆแล้วนี่มันเตะแบบว่าสองทีมที่แบบโอ้โหแชมป์โลก9สมัยนะ
เยอรมันกับบราซิลอะไรพวกนี้
รวมกันนะ
โอ้เอามารวมกันนะเออใช่
ใช่ไหม รวมกัน
อ่า
ใช่
นี่ไงเพราะรวมกันเหมือนลีโอเลย
อ่า
เห็นปะ
อืม
ลีโอลงทัพบัตมัน
ลีโอรวมกันมันกว่าเฮ้
เร็วลงกันมันกว่า
นี่เราใช้วิธีนี้เหรอ
ก็ดีเหมือนกันนะ
ครับผม
ใช่ใช่
นะฮะ
แล้วพี่จอมเขาโยงไปได้ไงอะ
ยังไงฮะ
ว่า
ทำไมฮะ
ให้เมียไปหยิบลีโอให้เขาโยงไงวะ
ใช่ใช่
เออ
เราอยากโยงได้แบบนั้นอะ
คือแบบก็พูดไปพี่ชีวิตเขาจะผูกพันกับลีโออะไรเงี้ย
ไม่ก็พูดไง ใช่ใช่ใช่
เออ
อ๋อ
อย่างผมก็ผูกพันนะ
ยังไง
ก็ชอบฟังลีโอพุทธอะไรเงี้ย
โอ้ยเขาโคตรเก่า
เฮ้ย เฮ้ยมันเฮ้ยแต่มันก็ไปได้ไงเพราะนักร้องยุคปัจจุบันมันไม่มีไง
โคตรเก่าแต่มันได้เว้ย แต่มันได้เว้ยแต่มันได้
มันได้ว่ะ
มันได้มันได้
ว่ะเฮ้ยเอาไงดีวะ
ราศีสิงห์ไหมพี่เกิดไหม
เฮ้ย ผมก็ชอบลีโอนะ
พี่ไม่ได้เอ้ยทำไม
เพราะว่าผมชอบการ์ตูนเรื่องเซนเซย่า
อ่า
พี่รู้จักลีโอไอโอเลียป่ะราศีสิงห์
อ่า
เออ
ราศีสิงห์
ลีโอไอโอเลียคือใคร
โกเซนไง
เออ
ไม่เคยดู
คุยเคย
อะไรวะ
พี่ก็ผูกพันกับลีโอนะ
อ่ะฮะ
นะฮะ
สมัยเด็กๆอ่ะสมัยตอนยังวัยรุ่นอ่ะพี่ซื้อเทปคาสเซ็ต
ทำไมพี่
อ่ะฮะ
อะไร
พี่ชอบลีโอพุทธมากเลย
เฮ้ยซ้ำ
บุกซ้ำเนี่ย
ไม่
พี่เล่นแล้ว
พี่ก็มาแบบเออสมัยพี่เด็กๆเนี่ยพี่ชอบผู้หญิงคนหนึ่งเขาเกิดราศีสิงห์
เออ
พี่ก็ไปดิพี่จะมาไปฟังเออมันไม่
เราแม่งไม่ทันว่ะ
เอออะไรของ
ได้เหรอ
ซ้ำ
ไม่ทันไอ้โบ๊ท
พี่วะ
นิดนึง
ช่วยพี่หน่อยดิ
ไม่เลยผมก็นึกไม่ออกเหมือนกันเออ
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ก็นึกออกลีโอเนี่ยมัน
เลย นะฮะ
ไม่ยากมันสบาย
ทำไม
อืม
ไม่
ยังไง
ขอนึกก่อน
ไม่ถ้าบางคนมาเนี่ยผมชอบมากเลยลีโอเฟอร์ดินานด์เนี่ย
เอ
ไม่ได้นะ
อ
ได้ป่ะ
เนี่ยได้โอ้สุดยอดจริง
เออได้ดิเออ
นี่ไงที่เมื่อกี้เราคุยกันน่ะ
เนี่ย
ลีโอโคเกอร์
เออ
ในเจลลีโอโคเกอร์ไง
อดีตกองกลางเวสต์แฮม
เออ ไอ้นี่ไงมี
วันนั้นเห็นออกทีวี
ใช่ไหม
นักเตะอะไรนอร์เวย์ที่อยู่สเปอร์ด้วยอยู่ลิเวอร์พูลด้วยอะไร
ใคร
รอยวินลีโอฮาเซน
ชื่อ เออเออชื่อเล่นลีโอนะ
เฮ้ยรอยวิน
อ่าใช่
เออ
ลีโอฮาเซน
ใช่เออ
ชื่อเล่นลีโอจริงๆ
เออเออลี
นั่น
เออ
ออนอันนั้น
มันเลออนฮัสเซน
ลีออนฮาเซน
ใช่แต่ว่าเขาเรียกแบบ
เรียกสั้นๆว่าลีโอ
คือด้วยแบบภาษาอังกฤษด้วยไงเขาเรียกสั้นว่า
เออ อ่า
เมื่อไหร่พี่นึกออกเยอะ
ลีโอ อ่า
พี่ชอบนักฟุตบอลคนหนึ่งที่ก็ถือว่าเป็นตำนานคนหนึ่ง
ครับ
ฮะ
เขาคือลีโอนาร์โดใช่ป่ะ
เอาได้ได้
ได้
ใช่ไหมของบราซิล
ก็ได้ก็ได้ก็ได้
ลีโอนาร์โด
เนี่ยนี่ไปดูหนังได้เลยเนี่ย
ก็เช่นเดียวกับ
เอ้ย คือ
ดิคาปิโอลีโอ
นี่
เมืองของบราซิลรีโอเดจาเนโร
เอ้ยลีโอของเราก็ไปทั่วเหมือนกันนะ
เออ
ครับผม
อ่ะฮะ
พอเหอะพอเหอะ
เหรอ
ยังไม่เข้าเรื่องเลย
เขามีเวลาจำกัด พี่เราเริ่มทะเลาะกันดีกว่า
มา
เออมา
มา
อ่ะ
เยอรมันกับเม็กซิโกเหรอ
ทะเลาะกันเองโดยไม่ต้องเรื่องบอลก็ได้นะดูเรื่องนี้
ฮะ
เยอรมันกับ <laughs> เพราะเราเองเราปกติอยู่แล้ว
โอเค
อ่า
โอเคฮะ
เยอรมันกับเม็กซิโกนี่คือ
ครับพี่
ฝั่งเปรมกับหนุ่ม
เยอรมันครับเยอรมัน
อืม
อ่า
แน่นอนอยู่แล้ว
ไอ้โบ๊ทเราจะเอาอะไรไปสู้เขาไว้เม็กซิโกอ่ะ
นั่นดีวะพี่
เฮ้ยแต่เม็กซิโก
ปีเก้ไงปีเก้ไงผมชอบสมัยตอนปี86 ปีเก้อะ
เออ
อย่างน้อยโลโก้อ่ะ
ไอตัว
เคลาดอ่ะ
อ่า
ไม่ใช่
อ๋อ
อย่างน้อยโลโก้บอลโลกเนี่ย
โอเค
อ่า
พี่ว่าปิเก้เนี่ยเป็นติด
จริง
top three
เอามัดคอตมา
อ่าอ่า
มัสคอต
เอามัดคอตเนี่ยนะ
โอ้ย
มัสคอ
เอามัดคอตนะ
เป็นที่น่าจดจำเป็นที่น่า
ต
ถ้าพูดกันเรื่องโบราณเนี่ยชอบเลย
จดจำ
เอ้ยเข้าทาง
สมัยเด็กๆเราเลย
คือ
คือยังไงปีเก้กับเชาอ่ะ
คือมันเป็นความทรงจำ
ชาวเนี่ย
มันต้องมาติด
ใช่
อ่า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 
หนึ่งที่สองนี่หนึ่งที่สองถูกป่ะ
คือ
อ่าอ่าอ่า
คือมันเหมือนเป็นยุคที่การออกแบบแล้วมันเข้านะมันได้เออคือเขาออกแบบมา
อืม
แล้วเยอรมัน
แล้วโดน
มัน
เป็นใครวะ
ไอสิงโตอะไรวะ
เยอรมันสิงโตอะไรสักอย่าง
อ่า
สักอย่างอ่ะ
ซึ่ง
โคตรกากเลย
โกเออ
เฮ้ยแต่ฝีเท้าไม่กาก
ยิ่ง เอยเออ
เยอรมันปีนั้นก็ไม่ได้แชมป์ถูกป่ะ
อะไรพี่
2006อ่ะนะ
เพิ่งสร้างมาเพิ่งสร้างทีมมา
2006ไม่ได้แชมป์ โอ้โห
เออตอนนั้นมันเป็นช่วงจุดเริ่มต้น
ถึงตรงเนี้ยพีคแล้วเนี่ยเดี๋ยวคืนเนี้ย
ถูก
แล้ว
จะมาระเบิดเม็กซิโกเนี่ย
ไม่ใช่แล้ว เม็กซิโกเนี่ยโอเคเร
อืมื่
องเกมเนี่ยโอเคยอมรับไม่เคยเป็นแชมป์โลกถูกป่ะเยอรมันเป็นแชมป์โลก4สมัย
อ่า ครับ อ่า ถูก
ใช่
แต่เรื่องการจัดบอลโลกเนี่ยเยอรมันถามว่าได้จัดเท่าเม็กซิโกป่ะ
อืม
ถูกป่ะนี่จัด2ครั้งนะเว้ย
อืม
เรื่อง
เม็กซิโก7086
แล้วเดี๋ยวจัดนี่อีก2026
เออ
อ่า
ถูกป่ะ
เรื่องจากบอลโลกเอามาบัฟได้อีกนะ
ไอ้นี่เจ้าภาพจงเจริญสายนั้นไป เออแต่เขาจัดเก่งอ่ะเขา
ใช่ไหม
ใช่ใช่
เออ
แล้วเจ้าภาพจงเจริญเนี่ยเราต้องมีลีโอรู้ป่ะ
อ่
อ่ะฮะ
เพราะว่าบรรยากาศมันได้ไง
า
อ่ะ
ได้ได้ได้
ใช่
ใช่ป่ะ
อยู่รวมกันมันกว่า
แล้วเราต้องทำไงพี่
อ่า
ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ
นะฮะ
พิษ
ไม่ใช่เหรอ
นะฮะ
แต่มันต้องมี
อ่าต้องมี
อ่า
ลีโอ
อ่า
ต้องมี
อ่ะอ่ะเยอรมันเนี่ย
อืม
เราในฐานะแชมป์เก่านะฮะ
ถูก
ใช้คำว่าเราเลยนะฮะ
ใช่
อ่ะก็ ที่ผ่านมามันจะไม่มีแชมป์ที่มีการป้องกันบ่อยนะ
อืมอืม
มีแค่ 2ทีมนะ
นานเออ
อืม
ก็ยุคเก่ามากแล้ว
อ่า
แต่ โยกี้เลิฟเนี่ยเหมือนกับอยากจะทำให้ได้อะ
อืม
ไม่งั้นก็ไปคุมสโมสรแล้วล่ะก็คงตอกสัญญายาวเนี่ย
ใช่ใช่
ใช่แต่โค้ชหลายคนมันก็อยากทำไม่ได้ทั้งนั้นแหละมันก็ทำไม่ได้ไง
เออ
แต่นี่ไง
อ่ะ
นี่ทำได้
แต่อาจจะทำไม่ได้แต่คืนนี้มันต้องชนะก่อน
โหยากว่ะ
เออ
ผมว่า
เออ
คือเม็กซิโกยังไงดูแล้วไม่มีทางแบบจะมาต่อกรอะไรได้อะ
อืม
คือดูอุ่นเครื่องของเม็กซิโกเนี่ย
ครับ
แม่งเจ๋งนะเว้ยเม็กซิโกเนี่ย
เจอใครพี่
เพราะว่านัดล่าสุดเนี่ยแพ้เดนมาร์กสบายๆ
เออว่ะ
กูจะอ้างยังไงดีวะ
เออว่ะ
อันนั้นเขาเรียกว่าเจ๊งนะพี่เขาเรียกว่า
แม่งแพ้ 2-0
เออ
เจ๊งนะพี่
แล้วไอ้ที่ชนะเนี่ยชนะสกอตแลนด์ซึ่งแบบมัน
หมู
ไม่มีอะไรอ่ะ
แล้วเสมอเวลส์ด้วยโอ้โห
เสมอเวลแพ้โครเอเชีย
โอ้โห ชนะไอซ์แลนด์
เอาที่เจอกันมาดีกว่าผลการที่เจอกันเนี่ยเราอาจจะพอวัดได้เว้ย
พอวัดได้
อืม
โบ๊ท
อุนาน
เพราะว่าล่าสุดที่เจอเนี่ยโดนยำไป 4-1
2017 นี่คือคอนเฟสป่ะ
คอนเฟส
คอนเฟสคอนเฟส
เออนะฮะอืม
อะไร
มีสูสีหน่อย 2005เนี่ยสูสีหน่อย
ยังไงวะเนี่ย ก็มีบอลโลก98คือที่จำง่ายถ้าจำได้หน่อยเนี่ยบอลโลกที่เจอกันอ่ะ
อ่า ครับ อืม
อ่า
อ่า
86 86นี่รอบ8ทีมเลยนะ
ครับ
ใช่ใช่
เม็กซิโกเจ้าภาพแล้วแพ้จุดโทษ
98ได้รอบสองใช่ไหม
ก็8รอบ2รอบน็อกเอาท์อ่ะรอบ
อ่ารอบ
อ่า
2 รอบ 2แพ้
น็อกเอาท์เออ
อ่า
2-1ไอ้อะไรนะหลุยส์เฮอร์นันเดสอ่ะผม
หลุยส์เอนันเดส
ใช่ใช่
ยาวๆอ่ะ
นะเขาเป็น star ของเขายุคนั้นนะครับ
นะ ส่วนเยอรมันเนี่ยเขา
แล้วก็พี่คีบอ่ะเขาจะม็อกบลังโก้ นะฮะ
พี่หนีบอะ
พี่คีบพี่
พี่
พี่หนีบ
หนีบ
หนีบเนี่ย
พี่คีบเออนะ
เออเออพี่หนีบพี่หนีบ
ฉายามึงน่ากลัวชิบเป่งเลยพี่คีบ
พี่คีบ
คือ
ไม่ก็พี่หนีบ
คนอื่นก็แบบโอ้โหเพชฌฆาตพรายกระซิบเขาแบบว่า
เฮ้ย
เอาก็
ไอ้
ซุปเปอร์แมน
จุดขายของเขาอะ
เฮ้ย
เออ
พี่คีบ
เวลาไอ้ฝั่งตรงข้ามอ่ะเฮ้ยมึงระวังไอ้คีบพี่นะเว้ยมันดู
ฟังดูแม่ง ฟังดูแบบ
เออ ไม่ค่อยน่ากลัว
ไม่
กูจัดการมันง่ายมาก
กูจะต้องไปเสียเวลากับไอ้คีบพี่เหรอวะอะไรเงี้ย
แล้วด้วย character เขาอย่างนั้นจะให้เรียกว่าอะไรอะฮะ
แล้วถ้า
พี่หนีบเหรอ หรือว่าไง
พี่หนีบนี่เหมือนรองเท้าเ
หนีบ
พี่หนีบ
หมือนพวกหูหนีบ
มันก็แบบ
พี่ว่าดูแย่พอกันอะ
เออ
แล้วท่าเขาแบบว่า
ก็ใช่ไงเออ
ดูทุลักทุเลมากนะ
คือแบบหนีบดื้อๆแล้วก็กระโดดมาดื้อๆนะ
เออแล้วก็ผ่านไปได้นะเออ
เออ
มันผ่านไปได้นะ
แรกๆก็ไม่มีใครรู้ไง
เขา
เออ
หลังๆเขารู้
เขาก็เจ๋งของเขานะ
หนีบไม่ได้แล้ว
เออ
เออ
ว่าแต่ดูแล้วมันตลกนะ
ตลกไง
พี่
เออ
พี่
คีบตอนที่
อืม
แบบว่าปรากฏตัวสู่วงการอ่ะ
อ่ะแล้วคืนนี้พี่ว่าเม็กซิโกพี่ว่าไงชนะได้ปะ
ใช่
ดูนักเตะกันไหมคือเม็กซิโกเนี่ย
ได้
อืม
อืม
เอ้ยโกนี่มันรู้สึกว่าจะไม่ใช้โอชัวแล้วมั้งตอนเนี้ย
โอ้ยผมว่า ไปไกลแล้ว
นะ
จะเป็นเฮซุสโคโรนาซะ
ใช่ไหม
มันผ่านมา
มากกว่า
โคโรนา
อุ้ย
หลังๆอ่ะ
นะแล้วก็กองหลังเนี่ยมันก็มีตัวเก่าอยู่นี่ไอ้ราฟาเอลมาเกสนี่จะ 40 แล้ว
คิดดู ยังอยู่ยังเล่นอยู่อีก
นี่เล่นตั้งแต่2002อ่ะ
เออ
คนเดียวเลยอ่ะ
ราฟาเอลมาเกสนะฮะ
คนอื่นเขาไป เลี้ยงหลานอะไรหมดแล้วไอ้นี่ อยู่คนเดียวเลย
ก็จริงก็จริง
2002นี่มัน16 ปีนะ
เออแต่ยังมีชื่ออยู่คนเดียวเนี่ยเก่ง
อืม เขายังเป็นดาวรุ่งอยู่เลยตอนนั้นน่ะ 2002อ่ะ
คือ อย่างว่าแหละ
แต่ว่ามาเกสคงไม่ได้ลงหรอกใช่ไหม
เป็นปูชนียบุคคลอ่ะเรียกมาเป็นมิ่งขวัญของ
อืม
ใช่ใช่เรียก
ทีมมากกว่า
คือสภาพนี้คิดดูลองคิดดูว่าถ้ามาเกสลงอ่ะแล้วไป
ว่าอย่างนั้นแหละ
ฮะ
เจอติโมแวร์เนอร์เนี่ย
โอ้โห
เรียบร้อยดิ
โอ้มันจะวิ่งทันได้ไงวะหวดอย่างนี้
สวัสดีครับคุณลุงครับแล้วก็ไปครับ
สวัสดีครับ วิ่งวิ่งแบบชะลอได้นะ
อ่า
มาเกสยังตามไม่ทันเลย
คือหลักๆตอนนี้ก็เป็นดิโก้เรเยส
โบสแล้วเราเรื่องตัวผู้เล่นเราจะอะไรไปสู้เขาวะโบส
นั่นน่ะสิพี่
ชิชาริโต้ไหมพี่
คือหันไปดูเนี่ยแม่งของเขามีทั้งโอซิลโครส
โอ้จะเอาอะไรไป
เออ
เค
สู้พี่
ก็เนี่ย
ดีล่าร้อย
บอกแล้วคือมันไม่ต้องมาเถียงกันหรอกคือเยอรมัน
เออ
นะ
มันดี
เฮ้ย
เออ
กว่า
เถียงต้องเถียง
นี่ไงเรามีพี่น้องโดส
เยอรมันดีกว่า
โดนโต๊ะเนี่ยพี่
ซานโตสไงพี่
เหมือน
โจวานนี่โจนาธาน
อะไรนะเหมือนในซูเปอร์สาพี่น้องที่ถีบเสาอ่ะ
พี่น้องทาจิบาน่า
เออ
ที่ถีบเสาช่วยชาติอ่ะ
พี่น้องทาจิบาน่า เออ
ไม่มันต้องมีจิโตะไงมันไม่มีจิโตะอะเด
เออเออ
เป็นฐานนะฮะจีโตไว้
นะตัว
พี่ไม่มี
คอย
เป็นฐาน
จีโตพี่มีจิตตกอ่ะพี่ตอนนี้พี่อยู่เม็กซิโกเลยพี่หลอนได้นะ
แล้วแม่งแบบว่าถึง มันมีถึงขนาดว่าแบบว่า
เออ
ถีบจนแบบว่า ขาคือถ้าถีบครั้งเนี้ย
ใช่
ขาชา
เออ
มึงต้องเลิกเล่นแล้วนะ
สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วไม่ได้แล้วเออ
เออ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 
แม่งก็แบบเพื่อชาติ
เออ
ต้องทำ
ต้องทำต้องทำ
อะไรเงี้ยโอ้โหมึงวีรบุรุษเหลือเกิน
พี่มีเนี่ยแนวลุกพี่มีนี่ไง
เจ๋งนะ
การอสเวล่า
เฮ้ยได้นะ
แต่ว่าเวลาเล่นไม่ดีเนี่ยเขาบอกเวลาไม่ช่วยอะไรนะพี่
ได้นะ
นี
เวลาไม่ช่วยอะไร
อืม
่เวลาไม่ช่วยอะไร
น่ะเวลามันช่วย
แต่ว่าวันนี้เวลาจะช่วยคอยดู
อ่า
นี่
คือความจัดของ
อ่า
เวล่าเนี่ยแล้วความแบบว่าความเขี้ยวของชิชาริโต้เนี่ย
อืม
ครับ
ชิชาริโต้เนี่ยตอนนี้ผมว่าเขา ถึงจุดที่แบบว่า
จะต้องพีคสุดๆแล้วใช่ไหม
บรรลุแล้ว บรรลุแล้วสามารถแบบ
เออ
จบสกอร์เองดูอย่างเวสต์แฮมนี่เขามีโอกาสไม่
แต่ถึงอย่างนั้น เออ
เออ
เยอะนะแต่เขาก็ยิงได้เรื่อยๆนะ
ยิงได้
ใช่
คือ มันขึ้นอยู่กับโยกี้เลิฟแบบว่าตัวผู้เล่นแม่งเท่ากัน
อืม
อยู่ที่วางแผนจะคิดมากไม่เอากองหน้าแวนเนอร์ไปเล่นไหมหรือเอาแบบเสียดายกองกลาง
เนี่ยถูกต้อง
มีมุลเลอร์
ใช่
บางทีมีคนให้เลือกเยอะสับสนเผลอๆลาออกด้วย
สับสนในตัวเอง
เฮ้ย
ก่อนเกมเลยเหรอ
คิดหนัก
นี่บ้าแล้ว
แม่งคุมทีมนี้แม่งยาก
หนักแล้ว
ไม่แต่ผมจะให้จับตามองโทมัสมุลเลอร์เนี่ย
ใช่
อืม
ทำไม
ชอบมากบอลโลกอะยูโรเฉยๆนะ
จริง ยูโรนี่เฉยๆแต่บอลโลกนี่ยิงกระจาย
เออ
นี่ไปมามันจะ
นะครับยิง
ทำลาย
Mister World Cup เห
กระจาย
สถิติ Mister World
รอ
ใช่ใช่
Cup
ผมว่ามีแซง
เพราะมันยิง 5ลูก5ลูก
โคเซ่ได้นะถ้ามาตรฐานมันตีไปครั้งละห้าครั้งละห้าเนี่ย
ใช่วันนี้มัน5 ลูก5ลูก
เล่นสี่ครั้งเออ
ใช่
ตลอดใช่ป่ะ
ใช่
คือตอนนี้สถิติสูงสุดมันรวม16 ลูก
ฮะ
อ่า
ใช่ไหมเดิม14มุลเลอร์แล้วก็15โรนัลโด
อ่า เออโคเซ่
แล้วก็ 16 โคเซ่นะ
อืม
แต่ว่า
คุณเพชร
ใครมันจะไปเด่นฟุตบอลโลกแบบ3ปีซ้อนวะยาก
นี่ไง
ไม่ใช่3ปีซ้อน3สมัยซ้อนน่ะ
นี่ไง
นี่ไงมุลเลอร์นี่ไง
มุลเลอร์นี่
อยู่ในทีมที่ดี
เออ
องค์ประกอบก็ดีแล้วมีหมู
ผมบอกเลย 2-0อย่างน้อย
แล้ว แล้วก็มีหมูมาให้เจอ
เฮ้ย
เริ่มจากเม็กซิโก
สบาย
อ่า
ไม่หรอกเม็กซิโกไม่หมูนะเคียวตันนะ
The Underdog ไงพี่
ใช่ใช่แล้วตัวแบบ
อย่าประมาทนะไม่แน่เหมือนกัน
จริงๆดูชื่อมันตัวดีๆเยอะเหมือนกันนะอย่างพวกกวาดาโดเนี่ยใช่ป่ะ
อืม
พี่ดูอายุด้วยดิพี่
คือ ชื่อชั้นสกอร์
กวาดาโดที่อยู่ไอยูเว่อะหัวฟูๆอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้น
ไม่ใช่นั่นโคลัมเบียพี่
นั่นโคลัมเบียแล้วคนละตัว
อันนี้อันเดีย
ตลกแล้วฮะพี่
ครับก็ไม่รู้จะเอาอะไรมาสู้ก็ต้องเอาแบบเนี้ย
ก็จริงเออ
แต่คู่นี้ก็ต้องยอมรับพี่ว่าเป็นรอง
ยอมรับจริงๆเออ
คู่นี้ยังไงผมว่าเยอรมันมา
ไม่ยอมพี่ไม่ยอมแต่พี่คิดว่า
เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดู
นัดแรก
อ่า
เนี่ยมันโอกาสออกแบบว่าแบบพลิกล็อกก็มีอย่างดูอุรุกวัยกว่าจะบดได้ใช่ป่ะ
ออกเบียดเงี้ยเหรอ
อืม
สเปนแต่สเปนมันสูสี
มา
รัสเซียยังเหนื่อยเลยเห็นไหม
ฮะ
เหนื่อยดิไอคนเปลี่ยน scoreboard
เหนื่อยแม่งฉลอง
อ่า
อะแม่งโคตรเหนื่อยเลย
แป๊บเปลี่ยนอีกแล้ว
ไอแฟนบอลก็คอแห้งโอ้โหมึงจะยิงอะไรนักหนากูเฮยันวินาทีสุดท้าย
เออ เออ
แต่ว่า
เออ
อันนี้คู่นี้เชื่อว่ากินเม็กซิโกไม่ง่าย
ไม่ง่ายอ๋อพี่
ไม่ง่ายไม่ง่าย
ก็ชนะก็อาจจะชนะแต่ก็เหนื่อยละ
ไม่ชนะ
ไม่ชนะเลยเหรอ
ไม่ชนะบอสเชื่อพี่ไม่ชนะ
โอเคโอเค
ผมว่า
คือเรื่อง
อ่ะผมเชื่อพี่ก็ได้
เริ่มต้นดีมีชัยกว่าครึ่ง
เปรมให้สกอร์เท่าไหร่
เริ่มต้อง ผมว่ามีสองลูกฮะ up อะห่างกันอะ
เออจริง
2-0 3-1อะไรเงี้ยไปเรื่อย
ประมาณ 2-0 3-1อ่ะ
เฮ้ยเม็กซิโกนะเว้ยไม่ใช่แบบ
ๆโอ้พี่
เฮ้ยเม็กซิโกไม่ได้แข็งแกร่งเหมือนเมื่อก่อน
นะ
เออนี่กว่าจะเข้ารอบมาได้ก็เหนื่อยนะ
เออ
เยอรมันเนี่ยถ้าเจอซาอุอะว่าไปอย่างใช่ป่ะยิง 8-0 ตอนนู้นน่ะ
นี่
อ่า
2002อ่ะแต่นี่เม็กซิโกแล้วเม็กซิโกเคี่ยว
ก็ใช่
เดี๋ยวดูเดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดู
จะตาย ผมว่าเสมอ
ผม
ได้
ว่าเยอรมันชนะ2-0
ครับ
ก็เองอยู่ฝั่งเยอรมันนี่
อ่าใช่พี่
อืม
โบอส
เฮ้ยพูดตามความจริง
อ่ะผมว่าเสมอก็แบบเสมอแบบพี่ก็ได้แม้ว่าในความ
มาด้วยกัน
อ่า
เป็นจริงผมจะคิดว่าคงลำบาก
ก็ดูดิพี่ไม่
ไอ้โบอส
อ้าวเหรอ
ไม่
โอเค
ไอ้นี่อยู่ฝั่งเดียวกัน
โอเคโอเค
พี่ดูการแต่งกายของทีมพี่ดิใส่ขาวมาอย่างงี้พี่ยังมา
ฮะ
เออ
เม็กซิโก
อะไรเอาใส่ขาวคือยอมแพ้
เยอรมัน
เยอรมันไงพี่
เยอรมันไง
เออ
เยอรมัน
เม็กซิโกมันก็มีชุดขาวถูกป่ะ
ตอนจะมีพ่วงธงขาวด้วยไงพี่
ชุดทีมเยือน
เออ
ควงมาเลย
ไม่หรอกอ่ะ
ฮะ
ก็ไม่
อ่ะฟุตบอลมันก็ต้องมีความพลิกล็อกอยู่คู่กันไม่แน่เหมือนกันนะ
เดี๋ยวมันเตะสนามไหนวะเผื่อจะโยงได้เดี๋ยวดูแป๊บนึงนี่
เออ
มีไหม อ๋อไม่มี
ไป
อืม
อันดับโลกล่าสุดก็เป็นรอง
ดู ใช่ไง
ทุกกระบวนท่าพี่
ก็ใช่ไง
ทุกกระบวนท่า
นี่คือ อันดับหนึ่งบน ranking ฟีฟ่านะพี่เยอรมันเนี่ย
เออว่ะใช่
พี่ทำใจเหอะผมบอกเลย ไม่รอด
อย่าดื้อพี่
ที่จำบอลโลก 90 ได้ไหมที่แบบเจอยูโกสลาเวียที่แบบมันสู้ได้มัน
ทำไม
เออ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 
4-1
กดกระจายเลย
เละ
แต่ปีนั้นมันมีมัตเทอุสไงปีนี้ไม่มีซะหน่อยนี่
เยอรมัน
เฮ้ยปีนี้ตัวอื่นๆก็มีเก่งๆ
พยายามหาอะไรโยง
เออ
กด UAE ด้วยเนี่ยฮะปี90นะ
เยอรมัน
ใช่
เออ
นะก็อยู่กลุ่มเดียว UAE ด้วยอ่ะ
ใช่
ไปคู่แรก
อ่ะ
เยอรมันเม็กซิโกผ่านไปแล้ว
เยอรมันเม็กซิโกก็อย่างที่
เรา
คุณผู้ชมก็คงจะเห็นว่าเม็กซิโกเนี่ยน่าจะเอาอยู่นะ
อ่า
ฮะ
เฮ้ย
ฮะ
ไม่เออเองเออเองอย่างนั้น
เยอรมันชนะ อะไรมาพูดเองเออเอง
บราซิลสวิตเซอร์แลนด์
อ่า
เออ
คู่นี้เจอเมืองนาฬิกา
โอ้ย
ผมได้ยินมาว่าพี่ชอบบราซิลใช่ไหม
ปีนี้พี่ชอบบราซิลพี่ว่าบราซิลมา
โอ้
มองข้ามเลยคือพูดจริงๆไม่ได้สนใจสวิตเซอร์แลนด์ไม่ได้อยู่ในหางตาเลย
ครับ
นะบราซิลเนี่ยเผลอๆชนะ7นัดรวดเป็นแชมป์
อย่างนั้นเลยเห
อืม
เกิน
รอฮะ
ใช่
ไปมันก็เกินไป
เซอร์เบียคอสตาริกาสวิสเนี่ยผ่านได้
อ่ารอบแรกสบาย
รอบแรกสบาย
อืม
รอบสองเข้าไปไปไขว้กับสายเยอรมันใช่ป่ะ
ฮะ
ใช่
ต่อให้เยอรมันจะเข้าที่1ที่2มาเลยพร้อมเจอ
คือเยอรมันก็ไม่อยากเจอหรอก
คือ ถ้าเยอรมันเข้าที่2ก็เยอรมันก็ตกรอบเร็วหน่อยนะแต่ว่าถ้าเข้าที่1ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปเจอนัดชิง
อ่าฮะ
คือไขว้รอบ2มันพวกสวีเดนอะไรบราซิลผ่านได้
อืม ก็
ใช่ไหมถัดไปเบลเยียมอังกฤษโอ้โห
ก็บราซิล
หมู
คือทุกๆบอลโลกบราซิลเขาก็คิดอย่างนั้นแหละ
เออ
ก็ใช่ชนะ7นัดมันก็เป็นแชมป์ละ
มันก็เป็นตัวเต็งทุกรอบอ่ะ
แต่ระหว่างทางที่ผ่านมามันก็มีอุบัติเหตุนะอย่างเจอพี่เตี้ยสอยไปปี
เออ
ถูกต้อง
90 ใช่ไหม
อืม
เจอซีดาน2006ไป
ปีที่แล้วโดนเลยนะเยอรมัน4
แต่ช่วงหลังๆนี่
ปีที่แล้ว
4 ปีที่แล้ว 7-1
แล้ว
โดนไป 7-1
7-1 เออ
2010 โดนฮอลแลนด์
อ่า อ่า
2006 2010เนี่ยตกรอบรองเอ้ยตกรอบ8 ทีมหมด
8 ทีม
ฮะ
ก็คือตั้งแต่ได้แชมป์โลก2002อะนะ
อ่า
อืม
แต่ว่าปีนี้มันต้องมาแล้วเพราะว่า
อืม
ลาตินเนี่ยบราซิลนี่ถือว่าเป็นตัวแทนลาตินเบอร์ 1ของลาตินเลยใช่
ครับ อืม
แล้วก็อาร์เจน
ใช่
เบอร์2แล้ว
ครับ
อเมริกาใต้ไม่เคยรอแชมป์นานขนาดนี้
อ่า
ใช่ป่ะนี่มัน3สมัยแล้วอะ
ใช่ ครับ
มันจะรออีกไม่ได้แล้วมันต้องได้แชมป์แล้วแล้วบราซิลปีนี้ครบ
อืม ใช่ใช่
ใช่ไหม มีเนย์มาร์เงี้ยโอ้โหฟอร์มกำลังดีถามว่าเอาต้องถามทางสวิตเซอร์แลนด์ดีกว่าว่าเอาอะไรมาสู้ถูกป่ะ
อืม ครับ คาถามหาอุดไงครับ
เออ
เออ
ไม่มีตัวรุกจะไปสู้หรอกแต่ว่าอุดอย่างเดียว
เนี่ย คือมันเป็นเครื่องหมายการค้าเลยนะ
คือวันนี้เนี่ย ขอแค่เสมอได้นี่ถือว่าประสบความสำเร็จแล้ว
ใช่
คุณจะรับมือทีมที่มีเนย์มาร์คูตินโญ่วิลเลียนกาเบรียลเชซุสโรเบโตฟีมิโน่ไง
ทีมชาติอังกฤษเนี่ยยังเสมอได้เลยพี่กองหลังกากๆอย่างอังกฤษอะ
เสมอใคร
เสมอบราซิลอุ่นเครื่องไง
บราซิล
มันมาอุ่นเครื่องมันไม่นับอะไรล่ะอุ่นเครื่องไม่นับ
เอ้ยมันต้องนับเดี๋ยวพี่มันเอาตัวจริงลงก็นับเหมือนกัน
รัสเซียอุ่นเครื่องห่วยปะล่ะรัสเซียอุ่นเครื่องแบบโอ้โห
ก็ห่วยนะ <laughs> มันเจอซาอุพี่เจอซาอุ
อุ่นเครื่องแบบโอ้โห
เออ
ลองให้เจอทีมแข็งกว่านี้หน่อยรัสเซีย
อืม
ก็ถูก
<laughs> เนี่ยเดี๋ยวเจออียิปต์อะเนี่ย
เออโดนเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน
เออรู้
วันนี้
ซาร่าเดี๋ยวโดน
เรื่องละ
สวิตเซอร์แลนด์ไม่คิดอะไรมาก
อืม
อืม
ก็คือทำกับคล้ายๆที่อียิปต์ทำกับอุรุกวัยนั่นแหละ
เออ
ก็ยอมไป
แต่ว่า
อืมแต่ว่าจะทำได้แบบ
อียิปต์เนี่ยต้านไม่อยู่ไงมันนิดเดียวเอง
ใช่ใช่เออ
ครับ
นะครับ
ก็แต่ว่าอาวุธในการโต้กลับของสวิตมันมีนะ
ก็พอมี
เนี่ย
ใครชากิลี่เหรอ
เออ
สดานชากิรี
เออ
ไอเซเฟโรวิชอะไรเนี่ยเหรอ
ใช่
ไม่เอาชากิรี่เนี่ยเป็นหลักก่อน
อ่า
แล้วก็มีเซเมลี่อะไรพวกเนี้ยมัน เล่น
พอได้
ค่อนข้างเขี้ยวแหละ
แต่ที่สำคัญเขามีชาก้าไว้คอยเก็บพวกตัว playmaker บราซิลด้วย
อ่า ถูก
ชาก้าเนี่ยนะเฟร์นันโญบอกว่า
ถูก
ใช่ไหม
กูเล่นขาขวาข้างเดียวกูยังผ่านเลย
ก็เขาเล่นใครเล่นขาสองข้างพี่
<laughs> เออไม่มีใครก็เล่นขาขวาสองข้าง
ก็ เล่นขาข้างเดียวกันหมดละพี่
เฮ้ยมันทันว่ะ
เออ
ไม่ค
ไอเฟรมมันทันเว้ยื
อ ตรงเนี้ย พี่จำเมื่อ4 ปีที่แล้วนะซุนยิก้าใช่ไหม
ทำไม
อ่า
ที่ล่อเ
ที่อัด
ที่
นมา
ตี
หลัง
แบบ
เข่าเข้าไป
เนี่ยมา
เต็ม
สะบัก
ปัก
หลังเลยนะ
สะบอม
เรียบร้อย
เฮ้ย
วันนี้จะเป็นชาก้าบ้างละ
แต่เดี๋ยวมันจะหาคนมาจัดการเนี่ย
อ่า
โอ้โหมึง สงสารมันมั้งเหอะให้มันเล่นจบทัวร์นาเมนต์บ้าง
ก็มันเก่งไงพี่มันเก่งก็ต้องอย่างนี้แหละ
เออ ก็ต้องหาวิธีแหละธรรมดา
ก็เหมือนที่โมเมดซาร่าโดนเซโอรามอสเก็บไง
เออ
มันเก่งไง
เออมันเก่งอ่ะ
เออ
เก่งก็ต้องเก็บอะ
แต่ซาร่าเนี่ยซาร่านี่มันเก่งแบบ มันไม่มีลูกหน้า
ไม่น่าหมั่นไส้เออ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 
ไม่มีลูกดูดไม่มีลูกดูดถูกป่ะ
มันก็
อืม
แต่เน
แต่เนย์มาร์มัน
เล่นไป
มาร์มีลูก
จะดูดมันจะดูด
เห็นด้วยว่ะ
จริงจริง
เอาเฮ้ย
อ่ะสรุปพี่
ไม่เห็นด้วยว่าหน้าโดด
คือแบบ
ไม่ได้คือนักเตะอย่างเนย์มาร์เนี่ยมันถือว่าเป็นสมบัติ ชิ้นสำคัญของวงการฟุตบอลนะ
ใช่
อ่า
ต้อง
โดยเฉพาะบอลโลกเนี่ยฟีฟ่าน่าจะคุ้มครองหนักหน่อย
ถนอมไว้ จริง
เออ
ถ้าเกิดเป็นอุบัติเหตุ4 ปีที่แล้วเนี่ยกล่อยเลยนะ
เออจริง
กลอย
เออ
จริง
แล้วมันคือแฟนบอลมีสิทธิ์แล้วก็ควรที่จะได้เห็นนักเตะแบบนี้ถูกป่ะ
อืม ครับ
อืมอืม
ได้โลดแล่นต่อไป
ถูก
ให้ลึกที่สุดอะไรก็ว่าไปใช่ไหม
ใช่แล้ว 4 ปีแล้วเขาโชคร้ายพอแล้วใช่
อ่า
อ่า
ไหม
นะ
ก็ ยังไงแนะนำเนย์มาร์เลยว่า
ทำไมครับ
ก็ ซัดลีโอก่อนแล้วค่อยลงสนามรับรองว่าพลิ้ว
หมายถึงพี่บอกใน
นะ
สวม
มาเหรอ
บอกเนย์มาร์เลย
บอกเนย์มาร์ว่าให้ซัดลีโอก่อนเออ
รับรองว่าพลิ้วแบบปึ๊บ
อ่า
ไอ้
เพลงขึ้นเลยอะแตว
สวิตเซอร์แลนด์เนี่ย
แตวแตวแตว
ฝั่งสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยเพชรโควิดก็บอก มึง ซัดลีโอไปเลย
อ่า
เฮ้ย
อ่า
จะได้สวมหัวใจสิงห์ลงไปสู้
เออ
โอ้
เฮ้ยแต่ดูอันดับไม่ได้ขี้เหร่เนี่ยอันดับ6
นะฮะ
ทำไม
นะพี่ฟีฟ่าเนี่ย
ถูก ไม่ธรรมดา
คือมันแอบผลงานดีนะพี่
เฮ้ยสวิตอันดับ6 โลกเลยเหรอ
คือมันดูเผินๆดูเผินๆเหมือนไม่มี
อันดับ6 โลกพี่
เออ
อะไรไงดูเผินๆเหมือนไม่มีอะไร
ไม่ใช่หรอกไอเนี้ยก็อย่างนี้ฟีฟ่าถึงโดนด่าไงว่ามึงจัดอันดับยังไงวะ
อืม อ
ถูกป่ะ
ฮะ
ืม
ไม่คือ
อันดับมันเพี้ยน
อันนี้ส่งมันมาจากไอ้รอบคัดเลือกไง
ใช่ใช่
มันแพ้แค่โปรตุเกสเอง
โปรตุเกสแพ้นัดสุดท้ายเอง
ใช่
แล้วก็ไปปล้นไอร์แลนด์เหนือมาลูกโทษแบบกังขา
เออใช่
เหรอใช่ป่ะ
ไอ้ตอนเพย์ออฟอ่ะ
ใช่ใช่
เพย์ออฟมาใช่
ใช่ตอนเพย์ออฟ
ยิงลูกเดียวแล้วจบเลย
อืม
เหรอ
เออ
พี่จำไม่ได้อะมันแบบว่า
ใช่พี่
แบบ0-0กับ1-0งี้เลยเหรอ
ใช่นัดแรก 1-0ที่บ้านไอร์แลนด์เหนือไปเอาจุดโทษบ้านเขาด้วยที่เบ
เหรอ
คือได้ประตูแปลกๆอ่ะเออ
ลฟาสต์ แล้วกลับมา
เออเออเออ
มึงอุดเลย
เออเออ
เออ
อ่า
อ่ะ
อ่ะแต่ว่าก็คือแน่นอนคาถามหาอุดของสวิตเซอร์แลนด์แต่ว่า
อ่า
ผมว่ามันรอดบราซิลยากจริงๆ
อืม
อ่าฮะ
นะคู่นี้คงพลิกลำบาก
ครับ ครับผม
อ่า
นะ
เอ้ยเสมอดิ
หมดเวลาแล้วเนี่ย
เวลาฮะ
หมดแล้วครับอีกสักทีไหมพี่
<laughs> เออ
อ่ะ ก็ขอบคุณ
อ่า
นะฮะลีโอของเราแล้ว
ครับ
ครับผม
ก็สโลแกนเนี่ยชอบมากเลย
อ่า
ฮะ
นะลีโอรวมทัพบัฟมัน
อ่า
ลีโอรวมกันมันกว่านะ
ลีโอรวมกันมันกว่า นะฮะ
แล้วก็ เป็นผู้สนับสนุนที่น่ารักของเราด้วยแล้วก็ขอบคุณ
ครับ
แฟนๆแล้วก็ผู้ชมทุกคนนะครับที่
อ่า
ร่วมสนุกกับเราแล้วก็ดูเราแล้วก็เราจะมีแจกของรางวัลด้วยใช่ไหม
ครับผมอ่ะ
ใช่ครับ
ยังไงเนี่ยทำยังไง
ก็เนี่ยให้ผู้ชมร่วมสนุกกับทาง รายการทาง Facebook นะฮะแล้วก็กติกาก็คือกดไลค์กดแชร์
ครับครับ
อ่า
อืม
พร้อมมาส่งข้อความมานะครับโดยคุณคิดว่าใครจะชนะระหว่างทีมขาวกับทีมแดงวันนี้ทีมขาวเนี่ยเป็นเม็กซิโก
แล้วก็บราซิล
กับบราซิล
ใช่
ส่วนทีมแดงของเราเนี่ยเป็นใครนะสวิตเซอร์แลนด์กับเยอรมัน
ใช่
ใช่ครับ
อืม
นะครับคิดว่าใครจะตอบถูกก็ส่งเข้ามารับของรางวัลจากลีโอก็คือเสื้อลีโอนะครับแล้วก็
อ่า
นะ
ผ้าพันคอลีโอ
นี่
ครับ
ประกาศผู้โชคดีทาง
นะครับ
Facebook ในวันพรุ่งนี้เลยครับ
ครับผม
ครับ
นะ
นะฮะ
อ่า
ก็ฝากติดตามชมรายการของเรานะครับ Leo War Room by Siamsport มีหลากหลายจริงๆหัวหน้าแก๊งเนี่ยก็จะเป็นพี่จอมกับพี่
ครับ นะฮะ
ครับผม
หนุ่มนะพี่แจ็ค
ครับ
จักกี้
กี้พี่บอบู
อ่า
ใช่
นะครับแต่ว่าชาวคณะก็มีเยอะแยะมากมาย
นะฮะ
ครับผม
ครับ
นะนี่ผมเดี๋ยวเปรูนะ
อ่า
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยววันไหนมีเปรูเดี๋ยวก่อนนะพอหอมปากหอมคอนะครับวันนี้เวลาหมดแล้วครับแหมสั้นจริงๆวันนี้จริงๆกะว่าจะคุยสัก10 กว่าคู่นะ
ครับ ชั่วโมง เยอะไป
อ่ะลาไปก่อนนะครับสำหรับรายการของเรานะครับ Leo War Room by Siamsport
ครับผมลีโอรวมทัพบัฟมัน
โยรวมทัพบัฟมันลีโอรวมกันมันกว่า
Leo รวมกันมันกว่า